โรงเรียนหินลาดนาลัยสาร ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด บ้านหินลาด ตำบลบ่อแก้ว อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ณ วัดหินลาด นับถึงปีปัจจุบันมีอายุ หนึ่งร้อยเอ็ด ปี
ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิ ปัชโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก สีประจำโรงเรียน เหลืองแดง สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญ ความอดทน
คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำสามัคคี
วิสัยทัศน์โรงเรียนหินลาดนารายสาร มุ่งจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาและมาตรฐานสากล มีความรู้คู่คุณธรรม ส่งเสริมวิชาการและเทคโนโลยี มีนิสัยรักการอ่าน มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี รักความเป็นไทย น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต เน้นประสานความร่วมมือจากส่วนราชการและการมีส่วนร่วมของชุมชน
ปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น แปดสิบแปด คน ข้าราชการครู และบุคลากรในโรงเรียนจำนวน แปด คน โรงเรียนจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานโดย นางภัทธิพร ปัสสยัง วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหินลาดนารายสาร
ด้านการเรียนการสอน มีการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนที่ยืดหยุ่นตอบสนองความต้องการและความสนใจของผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข
การจัดแผนการเรียนการสอน ระดับปฐมวัย สอง ห้องเรียน ระดับประถมศึกษา หก ห้องเรียน รวมทั้งสิ้น แปด ห้องเรียน โรงเรียนหินลาดนารายสาร เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ด้วยความแตกต่างหลากหลายของนักเรียน ทางด้านฐานะครอบครัว และความสามารถทางการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนจึงมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ส่งเสริมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพมาใช้ขับเคลื่อนกิจกรรมการเรียนการสอน ทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะกระบวนการเรียนรู้ที่มีเหตุมีผล และได้นำมาซึ่งผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ ผลงานที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน
หนึ่ง โรงเรียนหินลาดนารายสารได้รับตราพระราชทานผ่านการประเมินรอบที่ สาม บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
สอง โรงเรียนหินลาดนารายสารได้รับตราพระราชทานโรงเรียนคุณภาพมาตรฐาน กิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมศึกษา บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
สาม โรงเรียนหินลาดนารายสารได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน
สี่ โรงเรียนหินลาดนารายสาร ได้ดำเนินกิจกรรมโครงการพัฒนาสถานศึกษา สืบสานน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ ภายใต้กิจกรรมการพัฒนาวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษา ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้จัดนิทรรศการผลงาน ในงานเปิดโลกวิชาการ สานพลังสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมีคุณหญิงกัลยาโสภณพานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ
ห้า โรงเรียนหินลาดนารายสารได้ส่งผลงานเข้าร่วมการคัดเลือกรางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องการบริหารจัดการสถานศึกษาสืบสานน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืนด้วยการบูรณาการหน่วยงานราชการและการมีส่วนร่วมของชุมชนโดยใช้หินลาดโมเดล
หก โรงเรียนหินลาดนารายสารได้รับโล่รางวัลชนะเลิศ ยอดสวดธรรมจักรสูงสุด ระดับประเทศประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก โครงการส่งเสริมวัฒนธรรมวิถีพุทธ สร้างสุขในสถานศึกษา พัฒนาสมาธิแก่ผู้เรียน ด้วยการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เจ็ด โรงเรียนหินลาดนารายสารได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มอบโดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
แปด โรงเรียนหินลาดนารายสาร ได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มอบโดยกระทรวงสาธารณสุข
เก้า โรงเรียนหินลาดนารายสารได้รับรางวัลเกียรติคุณการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานสถานศึกษาออนไลน์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับคุณภาพ เอ เอ
สิบ โรงเรียนหินลาดนารายสาร ได้รับรางวัลเกียรติบัตรรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทรางวัลเกียรติบัตรดีเด่น มอบโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
สิบเอ็ด โรงเรียนหินลาดนารายสารได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สิบสอง โรงเรียนหินลาดนารายสาร ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบโครงการส่งเสริมการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่าย ระดับเขตพื้นที่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สิบสาม โรงเรียนหินลาดนารายสาร ได้รับเกียรติบัตรรางวัลระดับยอดเยี่ยมการคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่ดีของโรงเรียน ตามโครงการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาโรงเรียนในสังกัด โดยคณะกรรมการการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สิบสี่ โรงเรียนหินลาดนารายสาร ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับสามดาว
ด้านความร่วมมือกับชุมชน โรงเรียนหินลาดนารายสารเข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชนอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เช่น โครงการจิตอาสาพัฒนาชุมชน วันสำคัญทางศาสนา ประเพณีงานบุญของชุมชน งานศพของชุมชน
ด้านการบริหารและการจัดการศึกษา ด้วยโรงเรียนหินลาดนารายสาร เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ไม่มีนักการภารโรง การพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียนให้มีมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อม ต้องอาศัยความร่วมมือจากชุมชน โดยทุกวันที่ห้าของทุกเดือน ผู้ปกครองชุมชนบ้านหินลาด จะพร้อมใจกันมาปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียนให้กับนักเรียน เพื่อให้อาคารสถานที่มีความสะดวก สะอาด ร่มรื่น และปลอดภัย เหมาะแก่การศึกษาหาความรู้และพักผ่อน นอกจากนี้ การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ยังส่งผลให้โรงเรียนหินลาดนารายสารได้รับการสนับสนุนและความไว้วางใจจากชุมชนเสมอมา โรงเรียนได้รับความเชื่อมั่น ศรัทธาจากผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาในโรงเรียนเพิ่มมากขึ้น สถาบันแห่งนี้ได้รับใช้ชุมชนและองค์กรต่างๆมากมาย การบริหารงานปรากฏเป็นรูปธรรม จนเป็นที่ยอมรับของชุมชน จากการทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจของบุคลากรในโรงเรียน จากความรักความผูกพันของชาวเหลืองแดง หินลาดนารายสารจึงเป็นสถาบันที่ทรงคุณค่า สง่างาม ปรากฏในใจของทุกคน และจะเป็นสถาบันการศึกษาอีกหนึ่งแห่ง ที่มุ่งมั่นสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพสู่ชุมชนและสังคมต่อไป